ฮัลโหล
ฮัลโหล
ทุกคน
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Butterfly Twins กับแนน
Butterfly Twins และก็นาค่ะเราจะมากินขนมตัวดัง
ขนม ตัวดังใน TikTok
แน่นอนช่อง Butterfly Twins จะเป็นขนมปกติก็ไม่ได้ ก็ต้องมีความมีตีมมีเติม
ใช่
ก็ต้องเป็นขนมคลีน ซึ่งจะบอกว่าแกหายากมากนะ
ใช่ ทำไมมันหมดเหรอหรืออะไร
ขนมคลีนที่ไม่ใช่ เอาเป็นว่ากินแล้วไม่ทำลายสุขภาพขนาดนั้น
ก็อย่ากินเยอะสุดท้ายแล้วขนมใดๆบนโลกใบนี้
ใช่ใช่ 1 2 3 4 5 5 แบรนด์ชื่อดังใน
1 2 3 4 5
TikTok นะ เดี๋ยว
หิวแล้วเนี่ย
กินเริ่มจากอะไรดี
ไม่รู้เลยแก
ตัวแรกเป็นของ Skinny bite ซึ่ง Skinny bite เนี่ยมันจะเป็นขนมคลีนที่มีมา
มีมายาวนาน
ยาวนานมากแล้วก็มีชื่อเสียงอันนี้สั่งมาจากร้านนับแคลสาทร
เป็นเจ้าแรกๆ
มากันที่ปั๊มคาวเทคทรงหัวมุมถนนสาทรใจกลางเมืองที่สุด เฮ้ย ร้านเปิดไปตรงนี้ได้ไง Oh my god
คือมีที่จอดรถเพียบเลย จอดรถแล้วเข้าไปกินกันใจตรงร้านนับแคลเขามาเปิดใจกลางสาทรเลยถึงกับตกใจของละลานตามาก
ดี เปิดมา
ไม่เคยเห็นร้านไหนที่มีขนมคลีนเยอะขนาดนี้มาก่อน
ก็คืออันแรกเป็น Little Bun ฟักทองแครอทไส้ไก่หยองลูกเก
ส่วนอันนี้เป็น
ด
Little Bun Green Veggie ไส้ทูน่าผักขมและพริกไทยขาวขาวขาว
ชิ้นหนึ่งอ่ะทุกคนคือแคลอ่ะต่ำมากนะ50 แคลต่อ serving จะลองสีเขียวก่อน
ซองสีเขียวก็คงต้องอุ่นปะวะ อ่ะลองกัดที่ตัวนี้ก่อนละกัน ขนมปังแน่นนะแม้ยังไม่อุ่น
ขนมปังทำดีเค็มๆหนึบๆ
อุ้ยรสชาติเหมือนกินแซนด์วิชทูน่าแหละแกโดยที่มีขนมปังค่อนข้างหนึบ เอาดีๆไม่ต้องอุ่นอร่อยแล้ว
หวานเค็มนัวนุ่ม เดี๋ยวจะลองชิมอีกรสหนึ่งให้ทุกคนดูรสไก่หยองลูกเกดสีฟักทองกับแครอทนี่มา
น้องนางเนี่ยมันคนชอบกินไก่หยองมากนะทุกคน
มาก ทุกคนเห็นเหมือนกันไหมเห็นนะ อ่ะโอ้โหนี่มีลูกเกดด้วย
ชิมไหม หวานหวานมีมิติตรงมีลูกเกดนั่นแหละ
ใช่
ปกติไก่หยองอื่นเขาไม่ใส่นะ
ตอนแรกคิดว่าจะใส่ลูกเกดมาทำไมแต่ว่าใส่มาแล้วดี
เขาใช้น้ำตาลมะพร้าว
มันหอมน้ำตาลมะพร้าวมันจะไม่มีหวานแหลมปิ๊ดขึ้นมา
ชิ้นละ54กิโลแคลอรี่โปรตีน3 carb 6 fat 2ไม่แพง
75 บาทไม่แพงมากเย้ตัวที่2มาแล้วนะคะ
เย้
protein snack
ของ Frango เป็นโปรตีนอบกรอบจากเนื้อไก่ค่ะ
โปรตีนเน้นๆสำหรับสายที่ออกกำลังกายอยากสร้างกล้ามเนื้ออยากกินชิปของคาวแต่ว่าไม่อยากได้แป้งแล้วอ่ะ
ทั้งห่อแค่80กิโลแคลอรี่เอง
จะมี3รสนะคะตัวแรกจะเป็นรสต้มยำอันนี้ original ตัวนี้เป็น
อันนี้ original
sour cream and onion
คือเมื่อกี้กินนุ่มแล้วใช่ไหมก็อยากกินกรอบบ้างแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่เฮ้ยน้องมันไม่ได้เป็นเลเหมือนเลชิปนะน้องเป็นก้อนๆนะชิม original
ชิม original ก่อน เป็นรสชาติของแบบโปรตีนอกไก่
พอมันมีความฟูอะแกมันเลยไม่บาด
คือถ้ามันเป็นแท่งๆอัดแน่นๆอ่ะมันจะกินไม่ค่อยสนุกเพราะมันแทงเหงือก
ใช่ต่อมาอันนี้เป็นรสต้มยำกุ้ง
ต้มยำ ต้มยำตะโกนออกมาแล้ว
ต้มยำตะโกนขึ้นมา อร่อย
รสชาติเหมือนมาม่าต้มยำ
เออว่ะไขมัน1ซองแค่1กรัมเองอะโปรตีนเน้นๆให้ถึง10กรัมดีมาก
มีติดบ้านก็ดีปลอดภัยกับสุขภาพ
ใช่อะไรคะ
Sour cream and onion ผมชอบอันนี้
sour cream นะคะ
sour cream อ่ะเนาะ
อร่อยอ่ะอร่อยอันนี้อร่อยเนี่ยอันเนี้ยกินแล้วมันจะฝืดคอใช่ปะ
ค่ะ มันจะฝืดคอ
น้ำจะช่วยได้ดีจะช่วยเยียวยา
ตอนนี้เพิ่งเข้าไทยไม่นานนะคะเป็นโปรตีนที่ดูดซึมดีที่สุดในโลกชื่อว่าโปรตีเอส เป็นโปรตีนพืชใครแพ้โปรตีนนมวัวก็คือกินได้ทั้งหมด
ใช่
นานาก็จะกินแทบทุกวัน
มันอร่อยมากจริงๆอ่ะ
มันอร่อยมากจริงๆแก
ต่อมานะคะก็คือเป็นแบรนด์ที่ดังมากๆนะคะจากน้องอูน Daimondgrain นั่นเองนะ
ดูจริงๆ Daimondgrain เนี่ยเป็นแบรนด์กราโนล่าที่กินมาช้านานตั้งแต่สมัยเข้าเซเว่นใหม่ๆแล้ว
รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ก็คือเป็นรุ่นที่ผสมไฟเบอร์ด้วยโปรไบโอติกหอมรส honey
รส honey เป็นคนชอบน้ำผึ้งมากเลยค่ะ
เป็น real honey เลยนะทุกคนสำคัญตัวนี้ใส่อินูลินด้วยนะข้างในเป็นนี้ เป็นข้าวโอ๊ต honey เคลือบกับแป้งข้าวพองอ่ะ เดี๋ยวเทลงไป
พอแล้วเหมือนซีเรียลของฝรั่งเขาเลย
ใช่แล้วถ้าใส่กินกับนมนี่น่าจะฟินมากอ่ะกินแบบไม่ใส่นมก่อนได้ไหม นี่จะให้ดู
เฮ้ย น้ำผึ้งชัดมากเลยอ่ะ แหม
อร่อยเฮ้ยมีหน้ามันดังว่ะเขาทำดี
อ้วนไหมวะ <laughs> ก็มีคาร์โบไฮเดรต28 กรัมนะทุกคน
อร่อย
ก็ถุงนึงอ่ะควรแบ่งกิน11 ครั้ง
เราว่าแม่ต้องชอบ
พลังงานทั้งหมด150 กิโลแคลเนาะ
เราว่ามันเคี้ยวเพลินดีอะ
โปรตีน3น้ำตาล4 กรัม
มันคล้ายๆฮันนี่สตาร์
เอ้ยฮันนี่สตาร์
ที่พวกเราชื่นชอบอ่ะ
เด็กๆดูสิฮันนี่สตาร์มีอะไรใหม่แสนอร่อยด้วยนะ
ใครเคยกินบ้างเม้นมาที่มันเป็นรูปดาวอ่ะอันนี้กินแล้วหยุดไม่ได้ว่ะ
โหชิบเป่งอร่อย
ลำบากละ
รู้สึกว่ามันอร่อยด้วยตัวมันเองแหละคือถ้าเกิดว่าใส่นมเรากลัวว่ามันจะไม่กรอบ
เรียกว่า search แล้วเจอบ่อยมากใน TikTok ก็คือเห็ดอบกรอบแล้วคือผักกรอบเนี่ยพวกเราก็รีวิวมาหมดแล้วเราซื้อมาแบบถุง mini size
ยี่ห้ออะไรเอ่ย TT88 เหรอทำไมเหมือนแบบเว็บพนันบอลเลยอะ TT888
ไม่ได้มีกลิ่นอะไรเยอะแยะมากมายนะทุกคนลักษณะของเห็ดมาแบบเต็มๆ
แล้วเห็ดมาเต็มๆอุ้ยอร่อย
รสมันหอมเหมือนชิตาเกะหอมเห็ดอ่ะอร่อยมาก
เหมือนซุปเห็ดที่อร่อยอร่อยแบบว่าซุปตุ๋นเห็ดนานๆ
มันนัวละลายอยู่ในปากเลยอะแก แกขนลุกอ่ะ ขนลุกแล้วตอนนี้
อ่ะ
ต่อมา
ยี่ห้อคัตสึโระมันหนึบญี่ปุ่นสายพันธุ์เบนิฮารุกะ
เป็นอะไรที่เห็นใน TikTok แบบเยอะมาก เขาเคลมว่าเป็นมันหนึบ real ๆเลย โดยที่ไม่ได้เอามาปรุงอะไรเลย มีทั้งหมดแค่ 40 แคลต่อซองเท่านั้น
อ่ะเรามาลองชิมทั้งสองสีว่ามันต่างกันไหม
เป็นมันจริงๆที่เขาเอาสุญญากาศอะเนาะทำให้มันอบมาให้แห้ง เขาบอกว่าให้เอาไปเวฟ 7 วิเพื่อให้มันอุ่นยิ่งขึ้นด้วยลองกินแบบไม่เวฟดูก่อน
ใช่ไหม ลองชิมแล้วนะ มะม่วงกวนหรือ
เหมือนมะม่วงกวนเหรอ
หอม มันสุดๆมันพันดี
เราชอบ texture อย่างนี้หนึบๆแต่ไม่เหนียวมากมีความคล้ายๆมะม่วงกวนแต่มะม่วงกวนจะเหนียวกว่า
อันนี้ไม่ได้ติดฟันกรามนะ
อันนี้หนึบไม่เหนียวเดี๋ยวลองมาชิมสีม่วงกันว่ามันจะรสชาติ
อันนี้สีอ่อนอันนี้สีเข้ม
มาชิมสีม่วงกัน
ทำไมมันดูหนึบกว่า
อันนี้มันม่วงอีกอันอะมันหวานปกติ
สีอ่อนอร่อยกว่าเยอะเลยอ่ะ
นะเราชอบสีนี้มากกว่ามันจะหวานกว่าสีนี้จะเป็นมันม่วงจะจืดๆกว่า
จืดเลยกลิ่นไม่ชัดเลย
ไปแล้ว 5 แบรนด์ที่ตอนนี้เรียกว่าปี 2023 เนอะดังใน TikTok จริงๆมันมีอีกแบรนด์หนึ่งเหมือนกันแต่ว่าเราอะเคยรีวิวไปแล้วทำจากฟองเต้าหู้ปะ
อ๋ออันนั้นก็ดังใช่ไหม
อันนั้นก็ดังเหมือนกัน
แต่เรารีวิวไปแล้วคลิปที่แล้วไปหาดูได้
ใช่ไปหาดูได้
ติดฟันน่ะนิดนึง
เอาเป็นว่าติดฟันเดี๋ยวต้องล้างปากด้วยชานมนะคะ
ล้างคอก่อนนะคะ
ใครอยากสั่งชานมดินโปรตีนสูงตัวนี้ดีมากเพราะว่ามันมีโปรตีเอส
นวัตกรรมโปรตีเอสช่วยให้โปรตีนดูดซึมได้แทบจะ 100% เข้าไปใช้ในร่างกายซ่อมแซมได้หมดเลย
ไม่เปลืองตังค์ทุกบาททุกสตางค์ที่กินเข้าไปไม่
ไม่เหมือนยี่ห้ออื่นเพราะยี่ห้ออื่นยังไม่มี
นวัตกรรมตัวนี้ใหม่มากๆนะเป็นของนำเข้าจากอเมริกาใครอยากได้ก็ตามนี้เลยนะคะตามนี้เลยเพราะว่าไม่ได้มีขายใน TikTok นะตัวนี้เพราะว่าของมันจำกัดมากจริงๆพี่แนนส่วนตัวชอบแบรนด์ไหนมากที่สุดใน 5 แบรนด์นี้
ตัวที่รู้สึกว่าหยุดไม่ได้ก็น่าจะเป็นตัวกาโล
กาโลน่า
น่า กาโนล่า
กาโนล่า
ของ Daimondgrain เขานะจริงๆแล้วจะมาบอกว่าแบบว่าอันไหนสุดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หรอกมันคนละ
ใช่
texture มันคนละเรื่องราวกันนะและอีกอย่างก็คือตัวนี้ก็คือใช้น้ำตาลแหละบางตัวที่ไม่ใช้น้ำตาลจริงๆต้องให้เครดิตอย่าง
จริงจริง ใช่ใช่ ใช่เราให้อันนี้ number one จาก ingredient ข้างหลังแล้วอะตัวเนี้ยเรียกว่าเป็นขนมสุขภาพสุดๆ เพราะว่าโปรตีนมันทำให้ผมมันสวย
รู้สึกปลอดภัย
ผมไม่หลุดร่วงทำให้เล็บมันแข็งแรงช่วยสร้างกล้ามเนื้อด้วย
ได้ดี
ตัวนี้เราก็กินโปรตีน อันนี้ก็คือเป็นโปรตีน มันทำให้เรารู้สึกว่าร่างกายเราอะฟื้นฟูได้ดี ว่าเราให้Frango อะเป็นที่หนึ่งในวันนี้
โอเค
ตัวเนี้ยแนะนำให้เอาไปอุ่น
นี่เดี๋ยวจะกินอีกเนี่ย
เดี๋ยวไปอุ่นกิน
รู้สึกเปิดแล้วต้องกินให้หมดนะคะ
ใครชอบช่องนาแนนนะคะ แล้วก็อยากติดตาม Butterfly Twin นะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
ฝากกดติดตามทุกช่องทางของเราเลยนะ
โอเคค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ไม่ล่วงแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย